นั่นเดียวบ่งอนเหยียบ
นี่เป็นตาม่วนแท้วะ นนนี่บ่ได้ไปซะเนี่ย
เอามา เอาลง แม่สาดบ่มีเด้
ไป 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 จะสตาร์ทรถแล้วบาดเนี่ย เพิ่นน่ะ น้ำมันพร้อม ไป ปาลง มีสาด เอ้ย มีอันนี้พร้อมบ่ มีแหพร้อมบ่ บ่ได้ไปดอกอ้ายว่า เออเนาะ นนนี่ขี้แพงบ่ให้กินขนม
เอาผู้ใดได้กิน อ้ายบ่ได้กินเด้ ดีโดว่าหั่นน่ะ
อ้ายได้กินอันเดียวหนึ่ง ต้องไปเอามาอีก บ่ซั้นกลับบ้าน
ไป ขยับไป ขยับไป
บ่ซั้นบ่ต้องเล่นน้ำ ต้องไปเอามาก่อนไป
เอามาไป อันนี้ไป
ไป ไปห่อมาก่อน ไป ไปห่อมาก่อน เร็วๆ เร็ว
มาเด้อ พี่น้องมึงเสียวมึงว่าน้องมาเอา ไปคือเก่านั่นล่ะว่าสิ บ่ได้ไปคือเก่านั่นล่ะ
บ่ได้ไปคือเก่านั่นล่ะ นี่สตาร์ทรถแล้ว
นี่สตาร์ทรถแล้ว ได้ไปบ่เนาะ
นี่รถบ่ติด สตาร์ทรถแล้วบัดนี้ แตก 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 ปาลง
บอกลุงวันเปล่าถอย บอกลุงวันเปล่าถอยรถเร็วๆ
ปาลงบัดเนี่ย